สวัสดีครับผมนายชัดเจนนะครับ วันนี้ ก็เตรียมตัวกันจะไปฉีดวัคซีนนะครับ เป็นเข็มที่สองแล้วนะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถนั่งรถไปกันแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามแล้วกันนะครับผม let's go โอเคครับ อันนี้เราก็มาถึงสนามช้างกันแล้ว คนเยอะโคตรๆนี่คือช่วงบ่ายสองนะครับ ดูจากรถ <laughs> ไปข้างในกันดีกว่าไป
ประชาชนยังไม่ต้อง
One, two, three, come on! Come on, come on.
โอเคครับผมก็นี่ผมเข็มสองนะครับ มาถึงเขาก็จะให้อ่ามาเอาใบคิวต่างหากนะครับเนี่ย เขาจะให้ใบคิวต่างหากแบบนี้นะครับ อย่างที่ให้ดูแล้วก็ เขาจะให้ไปฉีดเลยหรือเปล่าหรือคิวน้อยกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่าฝั่งฝั่งนึงนี่จะเป็นพวกแบบฉีดเข็มแรกนะครับ คนนี้เขาจะมาฉีดเข็มแรกกันเนาะเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อดีกว่าไป
ท่านนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้คิวเดินมานั่งรอแล้วนะครับ
บุรีรัมย์พาสปอร์ตนะครับ
ก็ขั้นตอนก็จะ
บุรีรัมย์
ง่ายกว่าเข็มหนึ่งหน่อยเนาะอันนี้เป็นเข็มที่สองแล้วนะครับมันก็จะผ่านมาได้เลย
พาสปอร์ตวัคซีนนะครับเพราะว่าเราได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้วท่านสามารถเดินทาง
มานั่งรอข้างในแล้วนะครับ ข้างหลังผมก็จะเป็นแบบว่าเอ่อเราฉีดเข็มที่หนึ่งนะครับ
ออกต่างจังหวัดได้นะครับ
ก็จะตามคิวจะเยอะหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็รอ กรอกข้อมูลนะครับ ใบที่เขาให้ในใบคิวมานะครับผม
จังหวัดสีแดงนะครับไม่จำเป็นก็พยายามอย่าเดินทางไปนะครับเนาะแถว
นะครับ โอเค
แถวกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปรา
ยังไงเดี๋ยวเจอกันตอนฉีดแล้วกันนะครับโอเคครับผมพอเรากรอกข้อมูลเสร็จนะครับ เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารเสร็จเขาก็จะให้เรามานั่งรอ วัดความดันนะครับ ก่อนที่เราจะรับวัคซีนไปฉีดเข็มที่สองนะครับบรรยากาศ ในสนาม ก็จะเย็นนะครับวันนี้วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ ก็จะเย็นๆหน่อยเนาะโอเคยังไงเดี๋ยวเราไปวัดความดันกันนะครับ แล้วก็ฉีดวัคซีนแล้วเจอกันโอ โอเคครับผมหลังจากที่เราวัดความดันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าความดันปกติเนี่ยเขาก็จะให้มา นั่งรอฉีดวัคซีนเลยนะครับโดยเขาจะเรียกเรียกชื่อนะครับผมแล้วก็เขาก็จะแนะนำให้เนี่ยเรากินน้ำเยอะๆเขาจะมีน้ำบริการด้วยนะครับของช้างนะครับอ่า เขาจะมีน้ำบริการให้ด้วย ตอนนี้ผมก็เมาน้ำ <laughs> เขาบอกให้กินน้ำเยอะๆนะครับ มันจะช่วยได้ นิดนึงแหละเนาะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปรอฉีดวัคซีนกันเลยดีกว่าเนาะโอเค โอเคครับตอนนี้ก็ มาฉีดวัคซีนแล้วนะครับที่พยาบาลอันนี้เป็นเข็มสองเนาะ ครับ <laughs> ทำคลิปด้วยครับ นี่ครับบรรยากาศการฉีดนะครับ เสียวนิดๆแต่ไม่น่าเจ็บ <laughs>
หรือเปล่า
หรือเปล่า <laughs> พี่เขาบอกหรือเปล่าด้วยอ่ะ เออ
แบบนี้นึงนะคะ
ครับพี่ไม่ทำผมแรงหรอก หรือเปล่า
หรือเปล่า
<laughs>
มีหรือเปล่าแล้วแหละเจ็บแน่นอน
มีหรือเปล่าด้วยนะครับ โอเคครับจิ้มแล้ว ยืดนี่ อ่า
ปวดนิดนึงนะคะทานยานะคะ
ครับปวดนิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ยังไม่รู้สึกนะครับแต่หลังจากนี้ไม่แน่ <laughs> ไม่มีอะไรน่ากลัวเนาะ
คิดว่าอย่างนั้นขอให้ปลอดภัยแล้วกันค่ะเรียบร้อย
คิดว่าอย่างนั้น ครับขอบคุณครับพี่ก็น่ารักมากเลยนะครับนี่ก็ฉีดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอมาสังเกตอาการนะครับผมอ่ะไปรอก่อนแล้วกันฉีดแล้วก็ ครับผมโอเค ครับผมครับนี่ก็เขาจะเขียนเวลาให้นะครับสังเกตอาการนะครับ สิบห้านาทีสามสิบนาทีว่ากันไปเนาะโอเค บรรยากาศการนั่งรอสังเกตอาการนะครับด้านใน นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ การนั่งสังเกตอาการนะครับก็จะมีให้แบบหลายช่องมากนะครับยาวเลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไปสังเกตอาการก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในระหว่างการรอนะครับสังเกตอาการหลังจากฉีดนะครับสิบห้านาทีแล้วก็สามสิบนาทีนะครับเป็นช่วงสิบห้านาทีเขาก็จะให้เราไปวัดความดันนะครับไปสอบถามด้วยนั่นนิดหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเท่าที่ผมจำได้ตอนเข็มหนึ่งนะครับแต่ว่าเข็มสองนี่จะเหมือนกันไหม ต้องมารอดูกันนะครับ ตอนนี้ของผมรอได้เอ่อ เกือบสิบนาทีละนะครับแล้วก็ จะไป ให้เขาเช็คแล้วนะครับสิบห้านาทีแรกโอเคจะเจอกัน โอเคครับผมตอนนี้ก็ สังเกตอาการครบสามสิบนาทีแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ จะไปรับสติกเกอร์สีเขียวนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราฉีด วัคซีนครบสองเข็มแล้วนะครับ
ฉลากสีน้ำตาลนะครับพร้อมบัตรประชาชนนะครับ
นะครับ โอเคเขาเอาบัตรประชาชนด้วยเนาะเดี๋ยวไงเดี๋ยว รับสติกเกอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับผมหลังจากที่เรา อ่า ดูอาการครบสามสิบนาทีเนาะแล้วก็ไปติดสติกเกอร์สีเขียวมาแล้วนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะให้ อ่าเหมือนกับเป็นใบรับรองนะครับว่าเราได้รับวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทั้งสติกเกอร์สีเขียวแล้วก็ใบรับรองนะครับเขาก็จะให้เรา เหมือนกับเป็นการยืนยันนะครับว่าเราฉีดครบหมดแล้วเนาะแล้วสติกเกอร์สีเขียวเนี่ยเห็นเขาว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือเหมือนกับว่าเราเดินทางไปไหนเนี่ยเหมือนจะไม่ต้องกักตัวนะเพราะว่าเราได้รับวัคซีนมาแล้วนะครับ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ การจัดการก็โอเคครับ ระบบดีเนาะ ตอนนี้คนก็เริ่มน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับไงเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชัดเจนด้วยนะครับผม แล้วเจอกัน บ๊ายบาย